หน้าหนาวจะอี้วันนี้เฮามาพบกันแถมแล้วเจ้า วันนี้เฮาจะจวนมายะเมนูก๋วยจั๊บยวนกินร้อนๆควันอุยอุยอุยหน้าหนาวกันเจ้า ส่วนผสมของเฮาก็มีตี้เห็นนี่เลยก็คือเส้นก๋วยจั๊บยวนเจ้า ซึ่งเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตี้กาดทั่วไปหรือว่าเพื่อนๆคนใดที่บ่ชอบรสชาติเหนียวๆของเส้นก๋วยจั๊บยวนเจ้าสามารถนำไปแก้ด้วยการนำไปล้างน้ำประมาณ สองสาม น้ำเจ้า ความตีเขานำแป้งไปเคลือบเคลือบเคลือบมันก็จะทำให้เส้นบะเหนียวเจ้า แล้วก็คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยว ผสมในการทำน้ำซุปเจ้า ก็มีกระดูกหมู มีหัวไชเท้า มีกระเทียมทุบนิดหน่อย แล้วก็พริกไทยดำ ผักชี รากผักชี แล้วก็เห็ดหอมแห้งแช่น้ำ แล้วก็หั่นเป็นเส้นๆ มาอี้เจ้าจะได้ดูน่ากิน แล้วก็หมูยอ ส่วนที่สองก็จะเป็นเครื่องปรุงเจ้า ก็จะมีน้ำตาลตีสำหรับตีเขาจะเติมเครื่องคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเจ้า แล้วก็พริกป่น น้ำปลา มะนาว นี่ก็คือผักที่เขาจะใส่เป็นผักชีใบเลื่อย สังเกตว่าใบข้างๆมันจะเหมือนกับเลื่อย เป็นเหมือนใบเลื่อยแต๊ๆเจ้า นี่ก็เป็นที่มาของชื่อผักชีใบเลื่อยนั่นเองเจ้า อันนี้ขาดไปได้เลยเจ้า พร้อมแล้วเราเริ่มไปลงมือยะก๋วยจั๊บยวนร้อนๆลำๆกันเลยเจ้า พร้อมแล้วเริ่มปรุงในส่วนของน้ำซุปกันก่อนเลยเจ้า น้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในหม้อจะอี้เจ้า ระหว่างที่เฮาทำก๋วยจั๊บยวน อาจจะมีเสียงเขาตัดหญ้ารบกวนน้อยนะเจ้า เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านตีติดสวนผลไม้แล้วก็สวนผักต่างๆเจ้า ก็เป็นธรรมชาติดีเจ้า น้ำยังบ่เดือดแต่เขาใส่อันนี้ไปเลยนะเจ้า หัวไชเท้าลงไปก่อน ตามด้วยกระเทียมใส่ไปเป็นกีบแล้วก็มีเปลือกด้วยเจ้า รากผักชี พริกไทยดำ ใส่ลงไปเลย ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วข ขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำตาลสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเจ้า เดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดแล้วเราก็จะนำซี่โครงหมูหรือกระดูกหมูใส่ลงไปเจ้า ปิดฝาละไว้ก่อน น้ำร้อนแล้ว ใส่กระดูกหมูลงไปเลย บุ๋มปิดฝาไว้จนกว่ากระดูกหมูกับหัวไชเท้าจะเปื่อยแล้วเราจะนำเครื่องตีเตรียมไว้ใส่ลงไปเจ้า ถ้ามันมีฟองเราก็ตักฟองขอบๆออก น้ำก๋วยจั๊บจะได้ใสๆอร่อยๆน่ากินเจ้าต้มจะอี้ไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที กระดูกหมูกับหัวไชเท้าก็น่าจะเปื่อยเจ้า ตอนนี้หัวไชเท้าของเขาก็เริ่มได้ตี้แล้วเจ้า ดูดิ โอเค เราก็ เขาก็จะใส่หมูสับลงไปเจ้าตามด้วยอันนี้ เอ่อ หอม เห็ดหอมแห้งหั่นเป็นเส้นๆ หมูยอลงไปเลย แล้วก็ผักกาดจ้อน ใส่ผักอะหยังก็ได้ตามใจชอบ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บที่บ่ต้องไปซื้อที่ร้านเวียดนามก็มีให้กินเจ้า เส้นล้างน้ำประมาณสามน้ำเจ้า เพื่อบ่ให้มันมีความเหนียวหรือว่ากำจัดความเหนียวของเส้นออกไปนั่นเองเจ้า หม้อนี้ก็จะได้ประมาณสองถึงสามถ้วย ถ้าคนกินจุน้อยก็ได้ประมาณสองถ้วยเจ้า เราจะใส่เส้นไปแหม เพราะว่าเรากินเยอะ ปิดฝาละไว้จนกว่าเส้นมันจะนิ่มๆเจ้า ประมาณสองนาทีก็ได้เจ้า เพราะว่าน้ำมันเดือดเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเลยเจ้า กินร้อนๆ ต้องใช้ผู้ช่วยอย่างตะเกียบเจ้า โอ้ หนีบเส้นมันมาก่อนเลย นี่ โอเค น้ำซุป แล้วเราก็จะใส่ผักชีต้นหอม นี่ขาดบ่ได้เลยเจ้าหอมเจียว แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลามะนาวหรือว่าน้ำส้ม พริกป่น ใส่ลงไป น้ำตาลนิดหน่อยแล้วแต่ชอบ เสร็จแล้วก็จะกินกันได้เลยเจ้า ก๋วยจั๊บจานนี้ขาดแค่พริกไทยป่น ใส่นักๆล้ำเจ้า ใส่ลงไปเลยเจ้า แล้วก็วันนี้เราใช้มะนาวแทนน้ำส้มสายชู บีบไป แล้วก็คลุกเคล้าเจ้า นี่ อู้ เต็มถ้วยเลย จะหนีบเส้นให้พอเจ้า กิ๋นร้อนๆหน้าหนาวเจ้า ไผตี้นี่ ไผที่จะยะอยู่หน้าหนาวเหมาะขนาดเลยเจ้า ก๋วยจั๊บยวนยะกิ๋นเองตี้บ้านเจ้า บ่ต้องไปซื้อตี้ไหน ไผจะยะกิ๋นกับครอบครัวหรือว่ายะหื้อคนรักก็อร่อย เมนู เมนูนี้เปิงขนาดเจ้า